สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูกาญจนสุดา นางาม ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันเช่นเดิมนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะเด็กๆ คุณครูนำเสนอในเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนค่ะ วันนี้นะคะมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อเด็กชายต้นกล้านะคะเด็กชายต้นกล้ามีเพื่อนสนิทชื่อว่าเด็กชายขุนนะคะ ทั้งสองกำลังเดินไปที่สนามเด็กเล่นนะคะค่ะ โดยมีเด็กชายต้นกล้าเดินนำหน้าเด็กชายขุนเดินตามหลังนะคะ เด็กชายขุนเดินได้ 13 ช่องนะคะ และเด็กชายต้นกล้าเดินได้ 15 ช่องนะคะเด็กๆ จะสังเกตได้ว่าเด็กชายต้นกล้าเดินได้มากกว่าขุนใช่ไหมคะ ดังนั้น 15 มากกว่า 13 นะคะเด็กๆ หรือจะเรียกได้ว่า ขุนเดินได้น้อยกว่าต้นกล้านั่นเองค่ะ ดังนั้น 13 น้อยกว่า 15 นะคะเด็กๆ จะสังเกตได้ว่า 15 อยู่ทางขวามือ 13 อยู่ทางซ้ายมือนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวน จำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือจะน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวามือทุกครั้งนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เรานำการเดินทางของต้นกล้ากับขุนมาเปรียบเทียบบนเส้นจำนวนนะคะเด็กๆ เด็กๆจำเส้นจำนวนได้ไหมคะว่ามีลักษณะอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ เส้นจำนวนจะมีขีดแสดงจำนวน โดยเริ่มจาก 0 และเพิ่มขึ้นทีละ 1 ไปทางขวามือนะคะเด็กๆ จะเรียกได้ว่าเส้นจำนวนเป็นแผนภาพที่ใช้แสดงลำดับของจำนวนก็ได้นะคะเด็กๆ ค่ะ เรานำ 13 และ 15 มาเปรียบเทียบบนเส้นจำนวนดังนี้นะคะ เด็กชายต้นกล้า เดินไปที่ช่อง 15 ส่วนเด็กชายขุนเดินถึงช่องที่ 13 นะคะ เปรียบเทียบกันได้ดังนี้นะคะ 15 มากกว่า 13 นะคะเด็กๆ หรือ 13 น้อยกว่า 15 นั่นเองค่ะ 13 อยู่ทางซ้ายมือ 15 อยู่ทางขวามือนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวน จำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือจะน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวามือเสมอนะคะ มาดูตัวอย่างที่1กันเลยนะคะเด็กๆ บนเส้นจำนวนนะคะ เด็กชายขุนเดินอยู่ที่ช่องที่17นะคะ เด็กชายต้นกล้าเดินได้ถึงช่องที่14ค่ะ เรานำ17นะคะ มาเปรียบเทียบกับ14นะคะ จะได้ดังนี้นะคะ 17 มากกว่า 14 นั่นเองค่ะ 17 อยู่ทางขวามือ 14 อยู่ทางซ้ายมือนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่2นะคะเด็กๆ บนเส้นจำนวนนะคะ วันนี้เด็กชายต้นกล้าเดินได้16ช่อง และเด็กชายขุนก็เดินได้16ช่องเท่ากันนะคะ เราจึงนำ16 กับ 16 นะคะ มาเปรียบเทียบกัน จะได้ดังนี้นะคะ 16 เท่ากับ 16 นั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนสนุกไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะ การบ้านวันนี้หน้า 112 และ 113 นะคะ ให้เติมคำว่า มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ